โอเคฮะ สวัสดีฮะ วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟเอ่อ Minecraft นะฮะ นี่คือเซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวใส่ Ip คลิปไว้ด้านใต้แล้วกัน
เซิร์ฟ เอ็ม ซี Mob Zone ฮะ
โอเคฮะ เซิร์ฟ เอ็ม ซี Mob Zone ฮะ ฮะ
ม็อบ
ก็ Mob Zone นะฮะ ก็
ข้าวพูดผิดตลอดเลย
ติดอ่าง ติดอ่างนะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟนี้นะฮะ นี่ก็ของเพื่อนนะฮะ แนะนำตัวดิ ไอ้มนุษย์ก้าง มนุษย์ก้าง โอ๊ย พูดดิ พูดดิ
อะไรเล่า
เยอะ
อะไรเล่า
อะไรอ่ะ
อะไรเยอะ
สวัสดีสิ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะคุย
นี่เป็นบ้านของพวกผมนะฮะ ผมจะ
ก็ไม่มีอะไรปักใจ ไม่มีอะไรมาก
อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ ฮะ ก็เซิร์ฟนี้เป็น
อ่ะ
แนว Survival นะฮะ เอ้ย Survival ฮะ
ไวว
ก็ เป็นนู่นนี่นั่นนะฮะ
เอไวว
ไอ้เหี้ยนี่มันก็ปีแกะ ไอ้สัส
ทำไมแข่งกันมาละ
นะฮะ
โอ้เล
แกะเขา ลงไปสู่ เชี่ยนี่
หายแล้ว
ไอ้ยาดาบกูบวกกู
หัวเราะก่อนนะ
โอ้ย
ดู
ฮะ ก็เป็นโอกาสงามยามดีนะฮะ ที่จะมา spawn กัน ทุกคนครับ มา spawn ครับ มารีวิวครับ มา spawn ฮะ
มาสปาละ
อ่า ไอไอ
นี่ครับสไปเดอร์แมนมาแล้ว
ไอ ไอเหี้ยคนก้างเหรอฮะ คนก้าง
มาแล้ว
โอเคฮะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น
หมูกลางมาแล้ว
Survival นะฮะ ก็ ตอนกลางคืนจะมีซอมบี้ spawn มาให้ฆ่าเรื่อยๆฮะ
นี่ฮะ
ก็เป็นนู่นนี่นั่นฮะ
ดูผมจะจะให้ดูจุ้ม
เนี่ยฮะ ต้องฆ่าไอ้พวกนี้ฮะ ถ้าฆ่ามอนแล้วจะได้เงินฮะ เฮ้ย
มนุษย์ข้างเลย
ฆ่ามอนแล้วจะได้เงินฮะ
มาเลย
เซิร์ฟนี้ตายของตกนะฮะ เออ
โอ้
ไม่มีอะไรจะพูดฮะ ดูกันไป
เชี่ย ตายตายเลย
เซิร์ฟนี้ตายของตกนะฮะ แล้วก็จะมี
เด็กจะตายแล้วไม่ช่วยกันเลย
แล้วก็จะมีที่พี
เดินไม่ได้นะ
วี พี ฮะ
กดแล้วใช่ไหม
อาจจะแหลกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าคอม อ้าว
คอมคอม มาฮะมากันหมดยังฮะมากันหมดยังฮะ
นี่นี่ไม่ใช่ พี วี พี ฮะ เป็น shop บ้าเปล่าใช่ shop ไหม shop ใช่ไหม
shop อันนี้ shop นี่ shop อันนี้ shop
เนี่ยฮะ
เคยมาเล่นตอนนี้อยู่จำได้
ซึ่งผมจะเอาอุ้ยแปดร้อยห้าเอ้ย
นี่สามห้ากว่าบาทเอง
เช็คตังค์ครับ เซิร์ฟนี้ค่ะ มอนเราได้ตังค์นะ
สวัสดีครับ
ใครเล่นอะไรใครเล่นใครเล่นใครเล่นไลน์เลนเจอร์
ของพวกนี้มาซื้อของนะฮะ แล้วอันนี้เอาไว้ เอ เอฟ เค ใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
รู้นะว่ามีแผน
มีใครอยู่ไหมครับ
นี่เป็น
นี่ครับ
เออเอออัดอัด
คุณเข้าประตูน้ำไปเลยเหรอครับ
อยู่ครับ
คุณขึ้นคุณขึ้นน้ำไปเลยเหรอครับ
ครับผมขึ้นน้ำมาแล้ว
เล่นอะไรกันอยู่ครับ
เล่นเกมฮะ
เกมครับ
ครับ
เกมเล่นได้ฮะ
เซิร์ฟเวอร์เดิมหรือเปล่า
โอเคฮะ นี่เป็นทางลงแบบชิ้นแน่แต่
ผมได้เงินด้วยผมได้เงินด้วย
ครับผมครับ
ได้เงินได้อะไรก็ได้ไปเถอะ ตอนนี้ผมอยากได้ดาบนะ ใครก็ได้เอามาให้หน่อย ผมจะฆ่ามอนเอาตังค์
มาที่ spawn แล้วก็ไป survival ใหม่ที
สวยมากเลย
นี่มาพบหน้ากันหน่อย
ตอนนี้อยู่นี่ฮะ ก็เซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ขายของไปตาม
ใช่ฮะ
เนี่ย
ไม่มีอะไรมากด้วย คนก็ไม่มีมากด้วยห้าคนนะฮะ
คนก็ไม่มีมากนะฮะ คุณ
ห้าคนฮะ
ได้ ถูกใจมากเลยฮะ
ใครจะคิดครับ
อ่า
เนี่ย
อาจจะแหลกนิดนึงนะฮะ
ไปนอนหมดแล้วครับผม
ส่วนอันนี้คือที่ฆ่ามอนนะฮะ คือเมื่อวานอัดแล้วรอบนึงอะหน้าจอดำอะ ก็เลย
คุณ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 ไอ้นี่ฮะ ไอโชว์แมนทีวีฮะ
ครับผม
ทำให้ผมได้เพชรฮะ
คุณ เวลาฆ่าคนตายแล้วจะได้เพชรนะฮะเซิร์ฟนี้
เองผมไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
แล้ว
เวลาคนตายจะได้เพชรฮะ
ครับวันนี้ผม
นี่นะเป็น
จะมาสอดส่องชาวบ้านทั้งนั้นครับ
เอ่อดีจ้าใครกับหัว เฮ้ยใครโทรมาสักครู่นะครับ
ครับครับครับคุณอยู่ที่ไหนกันนะครับผม
โอเคฮะ ต่อกันนะฮะ เมื่อกี้
เบื่อ
มีคนทักมาฮะ ก็
ปิดออฟไลน์ไปสิ
ตัวเซิร์ฟนี้เป็น แบบ พี วี พี หลอกแต่ว่ามันผิด แต่มันไม่ พี วี พี ตรงนี้ฮะ อืม
ตรงไหนฮะ
ลักษณะ map นะฮะ ดูที่ map ที่ผมมีอยู่อะ มันก็จะ
ยัง
เป็นคล้ายๆรูปอะไรบางอย่างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยฮะ แบบนี้นะฮะ
อันเหรอ
อะไรหรือ เนี่ยสกายแลนด์ฮะ ไม่รู้ว่ามีไว้ทำมะเขือดองอะไรนะฮะ
โอ้โหพูดเลยพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็เซิร์ฟนี้เดี๋ยวใส่ Ip ไว้ใต้คลิปนะฮะ ถ้า ใครอยากเล่น
สองเจ็ดจุดสอง
ผมผมเล่นอยู่ครับผมเล่นอยู่ครับผมเล่นอยู่ครับ
ห้าสี่จุดหกห้าจุดหนึ่งศูนย์เก้า มั้ง
มั้งมีมั้งด้วย
น่าใช่ เราเอาอะ
อันนี้ก็ Monster War อันนี้ก็
เดินยังไม่ถึงพูดเลยเหรอเนี่ย
พูดไปเถอะ ไม่รู้เบล
โอ๊ยหัวโขก
ก็ตกน้ำก็ตกน้ำ
ซัมบะซัมบะ
นี่เป็น Monster War ไม่รู้เอาไว้ทำหามะเขือแดงมะเขือแดงอะไรนะ
ตกซัมบะ
เข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรฮะ
ว้าว
เอาเป็นว่าจบคลิปเท่านี้แล้วกัน
มามาบาย
เอ้ยเดี๋ยวอีกคนนึงอ่ะ
บาย
อีกคนนึงอ่ะ
มาแล้ว อีกคนนึงผมหายตัวไปแล้ว
บาย
บาย บ๊ายบาย
ไปแล้ว
มาครับผม
แล้วครับ
นี่นี่
ผม
บ๊ายบาย
ครับผมมา